มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า วันนี้เราจะมีไลฟ์งานต่อผมมาอวดอีกแล้ว งานต่อผมวันนี้ จะเป็นผม ต่อผมแบบไฮไลท์จับกล้องให้แม่หน่อย มาดูงานต่อผมไฮไลท์กันนะคะ การต่อผมไฮไลท์แบบแอบแซบๆแอบสวยๆแบบนี้กัน อันนี้ช่างทำไฮไลท์เองนะคะ เดี๋ยวมาดูงานต่อผมกันว่าไฮไลท์แล้วมันจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เนี่ยจ้า อ่ะตรงนี้ครับ เคสนี้นะคะ เคสนี้ของคุณลักษณ์ต่อผมยาว 25 นิ้ว 25 นิ้วจะยาว ประมาณนี้เลย 25 นิ้วจะยาวประมาณนี้เลยค่ะ สวย แล้วก็ ดูก่อน ดูก่อน ดูข้างในก่อน เรามีแอบแซบแบบนี้นะคะ เราซ่อนสีแดงไว้ข้างในแบบนี้
ผมแซ่บคนทำก็แซ่บ
ท้ายทอยแบบนี้นะคะ ตอนนี้จะเป็นต่อผมแบบนาโน แบบนาโนลิงจะเป็นแบบนี้ค่ะ นาโนจะแบบว่า เบาสบายหัวนะคะ แบบนี้ ตอนนี้ผมสีแดงข้างในแล้วก็ เราก็จะแอบซ่อนไว้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเรารวบเรามัดหรือเราถักเปียหรือว่า อยากจะทำม้วน ก็สวยแบบนี้เลยค่ะ แวบแวบแบบนี้เลย อันนี้รวบได้มัดได้ เนี่ยเวลาเราถักเปียเราก็จะ แอบสวยๆแบบนี้ค่ะ ของเคสนี้ใช้ผมประมาณ120ช่อ120ช่อก็ประมาณมัดหนึ่งกับแถวหนึ่งนะคะ ในผม1มัดจะมี100ช่อ ผมของคุณลักษณ์เนี่ยจะเป็นผมสี น้ำผมสีบรอนเนี่ยผมสีบรอน4แถวแล้วก็ผมสีแดง2แถวค่ะก็จะได้ผมเต็มหัวแบบนี้ก็เพิ่มความหนาเพิ่มความแซ่บกันไปนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเรา มาถามลูกค้ากัน เรามาถามลูกค้ากันเป็นไงบ้างคุณรักหนักหัวไหมหนักหัวไหมผมมัดหนึ่ง
โอเคค่ะ ไม่ค่ะปกติค่ะ
ปกติเนาะ
จ้า
แล้วก็ปกติก็ต่อผมประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต่อผมประจำอยู่แล้วชินแล้วเนาะ
จ้าชินแล้วชินแล้วค่ะหลายรอบแล้ว
ชิน <laughs> ชินหลายแล้วแล้ววันนี้เราก็จะจัดคิ้วสวยๆกันต่อนะคะแบบปรับแต่งแก้คิ้วอีกนิดหน่อย อ้าวเราจะดู เราเอาผมมาข้างหน้า นะเราก็จะได้ผมยาวสวยแบบนี้ค่ะ สวัสดีจ้าแฮปปี้ไทม์อันนี้ ไม่เห็นเลยว่ามีใครเข้ามาดูบ้างสงสัย Facebook สงสัยพี่มาร์กจะมีปัญหากับเราแล้วนะ พี่มาร์กสงสัยพี่มาร์กจะมีปัญหากับเรานะคะเพราะว่ามองไม่เห็นเลยว่ามองไม่เห็นคอมเมนต์มองไม่เห็นว่ามีใครเข้ามาดูบ้างเห็นแต่ Happy Time Happy Time FC ของเรานะคะน้อง Happy Time อ้าวเดี๋ยวให้คุณรักลองรวบผมลองรวบผมขึ้นดูจ้ะ เนี่ยจ้า แอบแซบเลยสีแดงแวบแวบแวบสวยจ้าเป็นไงบ้างตึงไหมคะ
ไม่ค่ะ
ตึงไหมไม่ตึงเนาะ
ปกติ
อ้าว จ้าน้องหนิงเดี๋ยวน้องหนิงเข้ามาดูนะคะตอนนี้ผมยาว25 นิ้วเนี่ยราคาอยู่ที่มัดละ 2,800 จ้า ก็มี20 นิ้ว25 นิ้ว30 นิ้วนะคะเราชอบสีไหนเราก็แอบแซบได้มัดหนึ่งก็ได้100ช่อนะน้องหนิง มัดหนึ่งมี100ช่อค่ะ เราแล้วแต่เราจะเพิ่ม ความหนาได้บางคนนะคะบางเคสก็จะใช้มัดครึ่งบางเคสเลยก็ใช้2มัดเลยนะ แล้วแต่งบประมาณลูกค้าแล้วแต่ว่าจะชอบประมาณไหนชอบความหนาความยาวประมาณไหนนะคะของนี่ของคุณรักนี่ก็จะได้ผม เนียนกิ๊บแบบนี้เลยค่ะ ต่อแล้วผมก็จะเนียนสวยไป เท่าๆกับผมจริงเลย ตรงนี้ก็จะไม่สูงมาก ตรงนี้จะไม่สูงมากนะแล้วก็ไม่ได้เลยออกมาข้างหน้ามากนะคะเพราะว่าถ้าเลยออกมาข้างหน้ามากเนี่ยมันจะเจ็บหัวได้สวัสดีค่ะน้องจ๋า ชื่อจ๋าจ้า อันนี้ เราก็มีผมไว้ให้บริการลูกค้าสำหรับ ทุกสีผมนะคะแล้วก็ชอบความยาวแค่ไหน20 25 30ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยจ้า ร้านเรารับเราชนะคนละครึ่งสามารถจ่ายได้สวยด้วยเราชนะได้นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะไป ทำคิ้วให้คุณรักกันต่อนะคะทำคิ้วก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ